อ่ะโอเคครับก็วันนี้ก็ถือโอกาสเป็น ช่วงเย็นนะครับก็ตอนเช้ามันร้อนมากนะครับจนไม่สามารถที่จะ ไลฟ์สดแล้วก็ทำ YouTube ได้
ต้องอย่างนี้
นะครับเพราะว่า ส่วนตัวผมเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกครับว่า
อืม
มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดนะครับก็เนี่ยตอนเนี้ย เรามีการบริหารจัดการยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวดูกันนี่นะครับดูบรรยากาศ
อะไรอ่ะไม่ไข่อะไรอ่ะ
นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับยามเย็น
เจอไข่อะไรตรงเนี้ย
นะครับนี่บรรยากาศยามเย็นนี่ครับ นี่นะครับไดโนเสาร์นะครับ ไอ้ส่วนที่แฉะเนี่ยเดี๋ยวก็ยังไงก็ต้อง มีการปรับภูมิทัศน์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าส่วนเรื่องไดโนเสาร์ ก็ถือว่า ดีมากครับนี่ตอนนี้เราทำทางเพื่อที่ จะเข้าไปทำงานด้านในนะครับทำทางนะครับถมเรียบร้อยแล้วครับถมเนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องนำเข็มที่เรามีอยู่ตรงนี้ นะครับ เข้าไปภายใน นะครับเพื่อที่จะไปกองด้านหลังนะครับ ก็บอกแล้วว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยของเราเนี่ย มีค่ามากนะครับ ทุกคนที่ร่วมกันมาเนี่ยเราเอาไปไหนนี่ครับ สิ่งที่เราได้ทำเอาไว้นั่นคือ1ไดโนเสาร์ที่เราสามารถ อวดโชว์นะครับเด็กๆมาแล้วชอบแน่นอนนะครับ ตอนนี้มันอาจจะ ยังไม่ เต็ม 100% นะครับแต่เราก็บริหารจัดการ เพื่อให้เราเข้าไปอยู่ภายในได้ว่าภายในเนี่ยที่เราทำกันไว้เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ คุณบอลมาแล้วพอดีเพิ่งจะเสร็จธุระ พอดี ระดับนายกมาทั้งนั้นเลย นะครับก็อย่างที่บอกครับดังเกินก็ไม่ดี ไม่ดังก็ไม่ดีนะ รวยก็ไม่ดีจนก็ไม่ดี ไม่มีอะไรดีเลยนะครับทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลยแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือความดี เอาแค่นี้พอ เอาความดีชนะความจน ชนะทุกสิ่ง นะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในครับเดี๋ยวก็จะมีการปรับภูมิทัศน์นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเรารายงานผลความคืบหน้านะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เกิด ลมทำให้ไดโนเสาร์เสียหายตอนนี้กลับมายืนสง่าทุกตัวนะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะครับส่วนโปรเจกต์2เราก็คือเราบอกแล้วว่า เราจะทำสวนน้ำนะครับสวนน้ำในที่นี้ก็คือว่าเราอยากทำไว้ให้แบบว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยนะครับคุณมาดูไดโนเสาร์ บางคนบอกว่ามีแค่ไดโนเสาร์กับศูนย์พระมันธรรมดานะครับเมื่อมันธรรมดาเราก็ทำให้มันเหนือไม่ธรรมดานะครับนั่นคืออะไรครับสวนน้ำไงครับตอนนี้เราถมนะครับเราถม ถมแล้วนะครับทำทางแล้วเพื่อที่จะ เข้ามาทำงานเพื่อไม่ให้ผ่านไดโนตัวไดโนเสาร์นะครับเพราะว่า ตรงที่ไดโนเสาร์อยู่เนี่ยมันเป็นพื้นดินนะครับ มันนิ่มนะครับรถไม่สามารถเข้ามาทำงานได้นะครับเราก็เลย ใช้งบบางส่วนนะครับ ทำถนนเข้ามานะครับเพื่อให้เข้ามาถึง บริเวณด้านใน นะครับพื้นที่บริเวณเนี่ยมีที่เราใช้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยไร่เศษ นะครับในการทำสวนน้ำ นั่นก็แสดงว่าใหญ่มาก นะครับใหญ่มาก นะครับถมเรียบร้อยปรับภูมิทัศน์แล้วเสมอเท่ากันหมดเลยนะครับ ถมอยู่ประมาณ50นะครับหรือประมาณศอกนั่นเอง นะครับ นี่ครับ นี่เราพามาดูบรรยากาศเลยนะครับผมบอกเลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีค่า เราจะต้องทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราว นะครับไม่ใช่ทำอะไรนะครับที่เสียหายนะครับต้นไม้ผมก็ สรุปคือทั้งต้นไม้ทั้งหญ้าตายสนิทครับงบประมาณทิ้งไปแล้วนะครับร่วมแสน นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่เราได้ซึ่ง นะครับได้มาพึ่งซึ่ง บ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับพื้นที่นี่เลยนะครับจากตรงนี้นะครับเราปรับภูมิทัศน์ไปหมดแล้วนะครับ มาถึงนี่นะครับเข็มมาเบื้องต้น มาแล้วนะครับ เบื้องต้นมาแล้ว วันนี้รถเครนวิ่งเข้ามานะครับเอาเข็มเข้ามาภายในได้แล้วจากที่ว่าปวดกระบาลกันอยู่พักหนึ่งว่าจะทำยังไงให้เข็มเข้ามาอยู่ข้างในเพื่อที่จะมาตอกนะครับนี่เข็ม นะครับหน้าตาเข็มเราเลยนี่คือสั่งผลิตเลยนะครับเข็มเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเอาเข็มตามร้านธรรมดามานะครับผลิตเลยนะครับนี่ เหล็กของเรานี่ถามว่ามีกี่เส้นท่านดูแล้วกันครับ ไม่ธรรมดาครับ สั่งผลิตนะครับบ่มเสร็จเรียบร้อยก็มาเลยนะครับ มีผู้ผลิตชัดเจนเพราะว่าเราบอกแล้วว่า อย่างนี้ครับของเรามันต้องแบบมาตรฐานนะครับ เห็นไหม คือทำดีเลยครับยาว6 เมตร นะครับนั่นก็แสดงว่า เราปักนะครับลงพื้นที่แน่นอนนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไร่เศษ เรายกให้เป็น สวนน้ำ คือบริเวณนี้ทั้งหมด นะครับบริเวณนี้เลยใหญ่กว้าง นะครับพื้นที่บริหารจัดการ1 ไร่กว่าแน่นอนตรงนี้นะครับ เราจะมีลานกิจกรรมด้วยแต่เบื้องต้นเนี่ยเราขอทำเป็น บ่อน้ำตรงนี้ก่อนนะครับบ่อน้ำตรงนี้ก่อน นะครับจะได้เห็นนี่คือ วันนี้เคนคันแรกเข้ามาแล้วเอามากองไว้แล้วเดี๋ยวปั้นจันก็จะตามมาติดๆนะครับพรุ่งนี้เข็มก็จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นะ ผ่านไดโนเสาร์มาแล้วมาเจอสวนน้ำแล้วเราจะตั้งชื่อว่า สวนน้ำ นะครับไดโนเสาร์ นะครับสวนน้ำไดโนเสาร์ นะครับก็บอกแล้วไงว่า มีที่นี่ที่เดียวนะครับและอาจจะเป็นที่แรกที่บอกว่ามีสวนน้ำไดโนเสาร์ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องปรับภูมิทัศน์เยอะนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็บอกว่าใครที่มีนะครับ ทุนทรัพย์ที่จะคิดว่าร่วมกับเราเราก็ยินดีนะครับก็บอกแล้วไงว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านนะครับแบ่งเช่าละเราไปเนี่ย เราก็ เอาเงินตรงนี้มาลงตรงนี้มาเลย แล้ว ได้ประโยชน์ นะครับได้ประโยชน์มาก นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าทุกอย่างนะครับ เงินอ่ะมันมีค่าแต่เราเอาเงินไปทำอะไรกันบางคนเอาไปใช้กินฟุ่มเฟือยนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่ของผมนี่ไม่ใช่ครับ ของผมนี่มันต้องแบบว่า ต้องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ พระเราเนี่ย มีดีอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้กลัวว่าใครจะสวดเก๊แท้อะไรเราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ เพราะผมบอกแล้วว่า ผมเกิดไม่ทันพระ ใครอยากเช่าเราก็ยินดีแบ่งให้นะครับ ใครอยาก จะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ชอบผมท่านก็สามารถติดต่อพูดคุยหรือมาขอเช่าพระเราได้นะครับ เราก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับ ไม่ได้คิดราคาสูงนะครับ แต่ช่วงนี้เราทำโปรเจกต์ 1,000 ด้วยเนี่ยโอ้โหถูกเลยนะครับ อีกกี่ปีครับ เราจะได้พระราคานี้ไม่มีหรอกครับ เชื่อผมเลย สมเด็จราคาเล่นกันเป็นหลักหลายร้อยร้อยล้านอย่างเงี้ยมันไม่อยากจะให้เสียเงินไปขนาดนั้นถามว่าคน ทำหาเช้ากินค่ำอ่ะนะครับ เงินพันนี่บอกว่าแพงเลยครับ เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่า ทำงาน หรือทำงานสายบุญเกี่ยวกับผมเนี่ย ผมว่าได้ประโยชน์นะครับ แล้วผมคิดว่าผมดีมากนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่า นะผมบอกแล้วว่า ทุกอย่างเนี่ยผมทำด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ ผมมีพระผมแบ่งปันให้นะครับ ผมไม่อยากให้ เอาเงินไปทุ่มในการเช่าพระที่แพงๆและผมไม่สนับสนุนให้มีการเช่าพระที่แพงจริงๆนะครับโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์ผมทำเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยเงินบางส่วนนะณตอนนี้ ผมก็ได้เอางบบางส่วนของผมเนี่ยเข้ามาถมนะครับ แล้วเอาเงินนะครับ เบื้องต้นเนี่ยที่สั่งเข็มเข้ามาเนี่ย เป็นเงินของที่ทุกคนได้มีจิตศรัทธานะครับ เช่าพระผมจะไป ผมก็เอามาลงนี่หมดเลย ผมไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าเลยนะครับ ผมเอามาลงซื้อเข็มที่นี่ใช้150ต้นนะครับ ต้นหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะครับ แล้วการตอกอีกนะครับ ก็คิดเป็นต้นเหมือนกันนะครับ แล้วไหนจะเป็นเรื่องของช่าง นะครับ เรื่องวิศวะการออกแบบโครงสร้างนู่นนี่นั่นอีก มันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับ แล้วเครื่องเล่นก็แพงนะครับ ถามว่าทำไมถึงอยากทำเพราะใจมันรักครับ อยากจะให้เด็กๆ ได้มีแหล่งท่องเที่ยว แหล่งเรียนรู้ทุกอย่างอยู่นี่หมดเลยครับ มี1ศูนย์พระ2สวนไดโนเสาร์3สวนน้ำนะครับ อาหารการกินอยู่ที่นี่หมดแล้ว เราเนรมิตมาอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยครับ ในโซนตรงไร่กว่าเนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมทำนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเราจะทำตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หมายถึงว่าแบ่งปันพระ อยากแบ่งให้พระเราก็ให้นะครับ ใครที่จะเช่าพระก็สามารถติดต่อเข้ามาร่วมกับเรา เรายินดีนะครับ ไม่อยากจะให้ไปเช่าพระแพงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือโอกาสบอกบุญนะครับ ใครที่จะร่วมกับเราก็ยินดีนะครับ ก็สิ่งที่ผมทำเห็นแล้วนะครับ ว่าผมทำจริงนะครับ คนอื่นบอกทำนู่นนี่นั่นผมยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่สิ่งที่ทุกคนที่เสียมาขอเช่าพระเรา เราเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านมาลงนี่หมดเลยนะครับ เราไม่ได้เอามาเก็บเป็นของทรัพย์ของตัวเองนะครับ แล้ว พรุ่งนี้เราอาจจะเปลี่ยนเลขบัญชีนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสับสนในการโอนเข้าบัญชีไพฑูรย์ศรีภูลนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นกาญจนะใจดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่ม ลงไอ้ตรงนี้ไปเพื่อไม่ให้มารวมกับบัญชีผมนะครับเพราะว่าผมพยายามแบบว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าผมมาเรียกรับผลประโยชน์ที่จริงผมไปเปิดธนาคารใหม่ก็ได้แต่ผมมีการบริหารจัดการในเรื่องของบัญชีอยู่แล้วผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวใช้บัญชีกาญจนะใจดีเป็นทางการเพื่อโอนเข้ามาในการร่วมกันสร้างนะครับร่วมกันสร้างอันนี้ไม่ได้บังคับให้เช่าหรืออะไรนะครับเป็นเหมือนกันนะใครเช่าด้วยความสมัครใจนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องของฟ้องร้องเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับไม่ได้บังคับให้เช่านะครับบอกเลยใครที่มีจิตศรัทธาในการว่าเฮ้ยทำบุญกับผมได้ทั้งพระได้ทั้งบุญก็เรียนเชิญผมย้ำนะครับคลิปนี้ประกาศวันที่26นะครับเมษายน2564นะครับพระเราไม่มีใบรับรองหรือใบการันตีนะครับมีอย่างเดียวคือทำแล้วได้อะไรนะครับส่วนพระเนี่ยเราเพียงแค่แบ่งปันแบ่งความรู้ นะครับท่านจะได้ รับอานิสงส์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับท่านทำที่อื่นอาจจะไม่ได้แบบนี้แต่ถ้าทำกับใหญ่ชินบัญชรได้อย่างนี้เราไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเชื่อผมต้องเช่าผมนะครับมาด้วยความสมัครใจของท่านท่านเต็มใจท่านมาเลยนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะว่าผมมีปัญหาอยู่เคสเดียวนะครับก็ยังไม่จบนะครับก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องของไอกระบวนการไปนะครับเพราะผมบอกว่าผมให้เช่าแบบสบายใจครับใครอยากเช่าก็เรียนเชิญใครไม่เช่าก็ไม่เป็นไรหรือท่านจะเช่าใครที่ไหนมาก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับเราทำในส่วนของว่าเราทำอะไรอยู่นะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจผมว่า ผมทำแล้วทุกคนเห็นนี่อันนี้ความสุขของผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับก็ เรื่องวันนี้ส่งงานให้ส่งไม่ทันนะครับก็พรุ่งนี้จะเป็นการส่งให้เรื่องของพระของขวัญนะครับก็จัดการให้แล้วครับ พระชินราชก็เตรียมส่งแล้วครับวันนี้ไปแล้วปรากฏว่า คอมมีปัญหาที่เคอรี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องทาง YouTube FC ใหญ่ชินบัญชรและ Facebook ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ คงต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันมาเงินก้อนแรกเรามาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก้อนต่อไปเราก็ยังพยายามเราจะเอาเงินให้มากที่สุดเพื่อจะมาทำให้น้องๆได้เข้าฟรีจริงๆนะครับ